ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับในส่วนของเกมเศรษฐีนะครับผมมีการอัปเดตตัวละครมาใหม่นั่นเองนะบอกเลยว่าเป็นตัวละครแนววรรณคดีไทยนั่นเองนะครับผมซึ่งมีในส่วนของผีเสื้อสมุทรไกรทองชลวันอะไรพวกนี้มาแล้วนะครับผมแล้วก็รอบนี้นี่ถึงคิวของเขาแล้วนะครับผมกับตำนานพระอภัยมณีนั่นเองนะบอกเลยว่าไม่แปลกใจนะครับผมที่รูปลักษณ์ของพี่แกเนี่ยจะถูกใจในส่วนของนางเงือกกับผีเสื้อสมุทรเนาะ หล่อเท่กันเลยทีเดียวนะครับผมก่อนอื่นเหนือสิ่งใดครับผมขอขอบคุณครับพี่ดานะครับสวอน59นั่นเองนะครับที่ให้ ID มารีวิวในครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่า พี่แกเนี่ยจัดสุดมากเลยนะครับทั้ง costume ทั้งแบบตัวละครปิดไวมากเลยครับผมงบที่พี่ดาใช้เนี่ยอยู่ที่ 30,000 กว่าเพชรนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเป็นงบที่ มหาศาลอยู่นะก็ 30,000 กว่าเพชรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการหาเจ้าตัวพระอภัยมณีกันก่อนนะครับว่าใช้อะไรบ้างนะครับผมโดยการ์ดพระอภัยมณีนะครับจะใช้เจ้าวัตถุดิบนะครับ A บวกนะครับที่เป็นเงาพระอภัยมณีแล้วก็พวกโน้ตดนตรีนะครับ1 2 และ3นะครับโดเรมีฟาพวกนี้ไหมผมก็ไม่มั่นใจนะว่ามันคือโน้ตอะไรนะ <laughs> ไม่ได้เรียนดนตรีมานะครับผมก็จะใช้ให้พูดโดยรวมนะครับจะใช้A บวกนะครับ3ชิ้นแล้วก็โน้ตพวกโน้ตทั้งหลายนะอีก3ชิ้นนะครับเพื่อจะแลก S นะครับ1ใบนะครับโดยจะต้องสะสมวัตถุดิบเจ้าตัว S เนี้ยทั้งหมด3ใบนั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือต้องหาเจ้าตัวพวกวัตถุดิบพวกนี้อย่างละ9ใบนะครับถึงจะได้มาในส่วนของวัตถุดิบ S ของพระอภัยมณีตัวนี้ครบ3ชิ้นนั่นเองนะแล้วก็ต้องหาเจ้าตัว A บวกนะครับเป็นผีเสื้อสีสดใสนั่นเองนะครับอีก5ชิ้นนะบอกเลยว่าไอตัวเนี้ยออกค่อนข้างที่จะยากกว่าตัวนี้อีกนะครับผมแถมมีในส่วนของจี้ลิงก์มาด้วยนะสำหรับพระอภัยมณีในรอบนี้นั่นเองนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าตัวพระอภัยมณีกันก่อนนะครับว่า skill มีอะไรกันบ้างนะแล้วความสามารถพี่แกเนี่ยโหดไหมนะครับผมเหมาะกับ meta นี้ไหมนะครับผมโดยผมบอกเลยว่าผมเกริ่นข้างต้นเลยนะมันคือความสามารถของตัวละครเจนัทในเกาหลีนั่นเองนะครับผมหรือพี่อนุบิสที่มาในไทยนั่นแหละมันคือความสามารถนี้เลยนะครับความสามารถเดียวกันนะเป็นเจนัทย้อมแมวนั่นเองนะครับผมโอเคในส่วนของ skill แรกนะครับผมเมื่อเริ่ม turn แรกนะครับให้เลือกการนะครับโน้ตดนตรี3ชิ้นนั่นเองครับก็คือเลือก1ใน3นั่นแหละครับโดยโน้ตดนตรี1ครับผมความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามครับทอยลูกเต๋าผ่านนะทอยลูกเต๋าผ่านตัวเรานั่นเองนะครับผมโอกาส 55% ครับผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่เกาะร้างนั่นเองนะครับบอกเลยว่าถ้าไม่มีตัวละครที่เดินผ่านเราเนี่ยไม่มีในส่วนของจี้หลุมดำหรือจี้สปริงหรือว่าจี้อะไรที่สามารถกัน กันเวลาโดนดีดไปเกาะได้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้นี่โคตรโหดโคตรขี้โกงนั่นเองนะครับสำหรับ skill แรกนะแล้วก็ยังมีในส่วนของโอกาส 75% ครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันครับ fix ค่าผ่านทางคูณ 4 นะอันนี้คือ skill แบบ โหดนะอันนี้ผมบอกเลยว่าโหดมากเลยครับสำหรับ skill บังคับย้ายไปเกาะร้างนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยผ่านลูกเต๋าผ่านฉันนั่นเองนะครับผม skill โน้ตดนตรีที่2ครับผม เมื่อตก landmark ของฝ่ายตรงข้ามครับโอกาส 85% ครับจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานและทาสีนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายแล้วก็กักขังฟองสบู่ 75% เนี่ยก็คือยกเลิกก็คือความสามารถเจาะฟอง 75% นั่นเองนะครับแถมมีในส่วนของทาสี 85% นะไอ้ skill เนี้ยผมมองว่ายังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมใน meta นี้เนาะ ก็อาจจะเอามาแก้โคได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวเจาะฟองนะครับผมเพราะว่าโคเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นฟองสบู่นั่นเองนะครับผมก็แล้วแต่เคสไปนะ ในส่วนของ skill นักดนตรีครับผมไอ้โน้ตดนตรีที่3ครับผมโอกาส 50% ครับยกเลิก skill สลายครับยกเลิก skill สลายนะครับก็คือเอามากันพวกพิวนะครับพิวกับเจ้าตัวฮิลด้านะครับที่มีความสามารถลบสีนะหรือว่า ทำให้พื้นที่ landmark ของเราอะครับผมไม่มีเจ้าของนะอันนี้ก็ 50% ป้องกัน skill นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมครับผม 75% เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของเราครับ 75% นี้ fix ค่าผ่านทางคูณ 4 นั่นเองนะครับผม ก็ให้เลือก3 skill นะจากตอนเริ่มเกมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ความสามารถไฮไลท์เลยของเจ้าตัว พระอภัยมณีเนี่ยก็คือนี่เลยครับเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างครับตกพื้นที่ใดก็ตามนะที่เป็นพื้นที่ก่อสร้างนะครับโอกาส 85% ครับใช้ความสามารถอัญเชิญวิญญาณน้ำ ไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายความสามารถของพื้นที่วิญญาณน้ำก่อนนะครับผมก็คือเมื่ออัญเชิญวิญญาณน้ำครับผมจะมีความสามารถเป็น เอฟเฟกต์พื้นที่บันไดปรโลกนั่นเองครับผมไอเอฟเฟกต์พื้นที่เนี้ยจะติดตั้งบน landmark ของเรานั่นเองนะครับผมสามารถสร้างวิญญาณน้ำเนี่ยได้สูงสุด5วิญญาณนั่นเองครับผม ให้ผมพูดแบบ ให้นึกออกนะก็คือ การสร้างเงาอะครับผมการสร้างเงาจุดใดก็ได้นะครับผม ใน map นะครับ5จุดนะประมาณนั้นนั่นแหละครับผมแล้วก็เมื่อ ตัวละครทุกตัวครับผมรวมถึงเราเนี่ย เดินผ่านเจ้าตัว วิญญาณน้ำอะครับผมความสามารถของวิญญาณน้ำครับก็จะแสดงผลครับและสามารถป้องกันด้วยจุดสตาร์ทและโล่โดนก็คือความสามารถนี้จะป้องกันด้วยโล่โดนแหละครับผม ก็คือชนอารมณ์ให้ชนเหมือนแมงกะพรุนนะครับ แล้วก็เมื่อชนใช่ไหมชนเสร็จเหมือนแมงกะพรุนแหละแต่ว่าของแมงกะพรุนก็คือจะโดนผลักไปยังโดนผลักถอยหลังไปอีกหนึ่งช่องใช่ไหมแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยก็คือเมื่อชนแล้วอ่ะจะถูก warp ไปยัง landmark ที่มี เอฟเฟกต์พื้นที่บันไดปรโลกอะครับไม่งงใช่ไหมก็คือชน แล้วก็คือย้ายไปยัง landmark ที่มี เอฟเฟกต์บันไดปรโลกนั่นแหละครับผมความสามารถนี้เนาะ ความสามารถนี้มันเกรียนตรงที่ว่าสามารถสร้างตรงไหนดักตรงไหนก็ได้ครับผมมันจะเหมาะมากเลยนะกับพวกตัวละครที่แบบว่าเน้นทอยครับผมเน้นทอยแล้วก็แบบเน้นทอยหน้าหลังนะ ประมาณนะพวกเดทอะไรพวกนี้เวลาเดทที่ไอ้ skill ไอเปลวไฟไม่ออกครับอันนี้ก็เหมาะมากเลยนะครับผมสำหรับเอามากันพวกแบบว่าไม่มีตัว warp อะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ถ้ายิ่งใส่คู่กับไอ้กัน warp อ่ะผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ บีบบังคับเลยนะ สำหรับไอตัววิญญาณแห่งน้ำครับผมบีบบังคับให้เขาชนนะครับผมแล้วก็เมื่อวิญญาณแห่งน้ำแสดงผลครับผมก็คือเมื่อเราชนนะครับผมจะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามครับภายในแถวให้เป็นหุ่นกระบอกอันนี้ถือว่า เป็น debuff ที่สาบขี้โกงมากครับผมให้อารมณ์แบบว่าเราชนเจ้าตัววิญญาณแห่งน้ำใช่ไหมสาบฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอกสาบไม่พอครับผมยังบังคับฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่บันไดปรโลกด้วยอันนี้ถือว่าโคตรโคตรขี้โกงเลยนะสำหรับ skill นี้ครับผม แล้วก็สามารถ ย้ายครับผม2คนขึ้นไปเนี่ยสามารถย้ายได้นั่นเองนะครับผมโดยเราจะเคลื่อนย้ายก่อนนั่นเองเนาะพูดง่ายก็คือ เราชนแล้วฝ่ายตรงข้ามอยู่ในแถวเดียวกับเราเนี่ยครับผมแล้วฝ่ายตรงข้ามโดนสับเป็นหุ่นกระบอกใช่ไหมก็คือ warp ทั้งเรา warp ทั้งฝั่งตรงข้ามไปยังบันไดปรโลกนะครับอันนี้บางคนเนี่ยอาจจะยังงง skill อยู่นะถ้าไปดูใน in-game เนี่ยผมว่าน่าจะ เขาเรียกว่าน่าจะเห็นผลมากกว่านะครับผมอาจจะไม่งงนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิญญาณแห่งน้ำนะ แล้วก็ skill ต่อมาครับผมเมื่อก่อสร้างอาคารครบ3หลังครับโอกาส 55% ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนครับบวก 20% เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามครับ7ไม่ใช่เมื่อตกพื้นที่ฝั่งตรงข้ามเมื่อตกพื้นที่ของฉันครับ 75% ล็อกค่าผ่านทาง248ครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังพื้นที่ที่มีความสามารถล็อกค่าผ่านทางนี้โอกาส 75% ที่จะยกเลิก skill การ ไม่จ่ายนั่นเองครับผมก็คือบล็อกการยกเลิก skill นั่นแหละยกเลิกค่าผ่านทางนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะโอเคครับมาอยู่ในส่วนของจี้นะครับจี้แรกนะครับที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหมวกระเบิดไทเทเนียมนั่นเองนะครับผมความสามารถเนี่ยเป็นการควบคุมลูกเต๋าแล้วก็ยิงระเบิดสีนั่นเองครับเพื่อนๆสามารถ adapt เจ้าตัวหมวกเนี่ยเป็นหมวกอาร์ชีหรือว่าหมวกไอไวกิ้งก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของหมวกไอไทเทเนียมที่เป็น อัศวินนะครับที่มีความสามารถป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะแต่ผมเลือกที่จะใช้ หมวกระเบิดไทเทเนียมระเบิดสีนั่นเองนะครับผมเพราะว่า มีในส่วนของพี่ดานะครับมีในส่วนของจี้ชาร์จโล่หลายหลายจี้อยู่นะผมเลยว่าถ้าเป็นหมวกระเบิดไทเทเนียมตัวนี้ก็น่าจะโอเคนะครับผมมายิงระเบิดสีได้นะทำให้แบบอาจจะป่วนฝั่งตรงข้ามได้นิดนึงก็ยังดีนะครับผมจี้ต่อมาครับเป็นในส่วนของเกาะลอยฟ้า Super Dimension นั่นเองนะครับผมเอามาทอยแล้วก็กับพื้นที่พิเศษด้วยนะเอามาทอยเลือกระยะแล้วก็กับพื้นที่พิเศษนะครับผมจี้ต่อมาเป็นจี้โจมตีครับผมเป็นในส่วนของบัตรหุ่นไล่กาฟองสบู่นั่นเองนะครับผม เจ้าตัวบัตรหุ่นไลกาฟองสบู่ครับผมเลือกที่จะใช้เพราะว่ามันมีส่วนของขังฟองสบู่ด้วยแล้วก็การเชิญด้วยนะครับผม ให้นึกภาพตอนที่ว่ามันโดนความสามารถของไอ้วิญญาณน้ำครับแล้วมาตกในส่วนของพื้นที่บันไดปรโลกอะครับแล้วก็ คือโดนขังอะถ้าโดนขังไว้ด้วยยังไงคือแบบค่าผ่านทางคือ สุดๆนะครับผมจ่ายแล้วก็โดนขังอีกอะครับผมและแถมโดนสาปคือการันตีมีโอกาสการันตีสาปเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกจี้หนึ่งครับที่ผมใช้เป็นก็คือบอดี้การ์ดโลไวกิ้งอย่างที่ผมบอกครับด้วยความสามารถของพระอภัยมณีเนี่ยไม่มีการชาร์จโล่ในตัวนะครับก็เลยเลือกที่จะใช้เป็น เจ้าตัวบอดี้การ์ดโลไวกิ้งเพราะว่ามีในส่วนของทอยฝั่งตรงข้ามครับแล้วก็ผลักไปยังพื้นที่แบบสุ่มแล้วก็ มีในส่วนของป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะแล้วก็มีในส่วนของการชาร์จโล่นั่นเองนะครับผมอันนี้ จากไลฟ์ที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่น่าได้ใช้นะแล้วก็บอกเลยว่าได้ใช้แล้วนะครับผมบอดี้การ์ดโลไวกิ้งนะมันมาทำเพื่อพระอภัยมณีเลยนะก็เป็นอีกหนึ่งจี้ครับที่เหมาะมากเลยนะมีทอยหน้าหลังแล้วมีเตะอีกนะครับผมบอกเลยว่า มีชาร์จโล่ด้วยนี่ บอกเลยว่าสุดแน่นอนครับสำหรับพระอภัยมณีตัวนี้นั่นเองครับโอเค เดี๋ยวแล้วก็ costume นะครับผมก็มีในส่วนของ 60% ครับผนึกการเคลื่อนย้ายเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนั่นเองเนาะก็คือการ warp นั่นแหละครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูใน in-game กันเลยดีกว่านะครับผมว่าพี่แกเนี่ยจะโหดมากน้อยแค่ไหนครับผมโอเค let's go ครับผม โอเคครับตาแรกเราเจอกับ Evo Lucia นั่นเองนะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
บอกเลยว่าน้องนี่สวยมากนะเป็นลูกรัก ถ้าเลหลังได้นะครับผมอมดาวกลับมาขายเนี่ย
ที่สอง
ก็จัดนะครับผมอยากได้น้องเขานะตัวละครมันสวยนะครับผม โอเคเราได้เปิดที่หลังครับมา เดี๋ยวตานี้เราน่าจะเลือกความสามารถ เจ้าตัวโน้ตที่1แล้วกันนั่นเองนะครับผมก็คือทอยผ่านนะครับแล้วก็ดีดฝั่งตรงข้ามนะไปยัง พื้นที่เกาะล้างนั่นเองนะครับผม ให้เขาเล่นครับผมให้เขาเล่นให้เขาทำอะไรไปเลยนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการเขาทีเดียวนั่นเองนะครับ ยังไง ถอย3ไป โดนแน่โดนแน่แม่จ๋าสร้างไปครับ โอ้สามหลังเขาออกดีอยู่นะเนี่ย ได้ warp ครับ นี่ตัวความสามารถกัน warp อะไรพวกนี้นี่เราเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ใช้ดีเลยนะขออนุญาตทอย12ไปครับผม สวย
12
ไม่ warp ครับ เคสาบติดครับผม
พื้นที่พิเศษ
ขออนุญาตใช้ความสามารถโล่โดนครับชาร์จไปครบแล้ว แล้วก็เมื่อกี้เหมือนจะได้ผลักไหมไม่รู้นะสร้างไปตรงนี้ครับ สวยงามออกครับนี่อัญเชิญวิญญาณครับเดี๋ยวผมจะอัญเชิญวิญญาณไว้ตรงนี้ครับผมนี่เห็นไหมโอ้โหอัญเชิญน้ำ แม่เจ้า วิเป็นผีเสื้อสมุทรนะทอย12ไป สวย โหแม่งสร้าง land ผุดออกตรงหน้าเราพอดีโอ้โหแต่ว่าแปนออกค่อนข้างที่จะดีครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
อัญเชิญวิญญาณน้ำครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอดักเขาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันครับแล้วก็มาเลยครับอัญเชิญวิญญาณน้ำครับ โดนไปหุ่นกระบอกครับเห็นไหมเขาจะกลับ เขาจะโดนหุ่นกระบอกและโดนกลับมาในพื้นที่ของเรานะครับที่มีความสามารถของบันไดปรโลกนะครับแล้วเอามาบวกกับกักขังครับเรียบร้อยครับยังไงตาแรกก็เกมครับผม โอ้โหเป็นไง combo ที่ผมคิดได้สุดไหมทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเกมที่2กันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับตานี้แม่ไฮไลท์เลยครับตานี้ตาที่2ครับเราเจอกับ
มาดูกันว่าใคร
เดทนั่นเองนะครับผมขออนุญาต ไม่สุ่มการ์ดก่อนนะ เปิดทีหลังครับเราอยากเปิดทีหลังไง ว่าไงพ่อหนุ่มขอเปิดทีหลังได้ปะ มารีวิวอ่ะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นั่นแหละได้เล่นเป็นคนที่2โดนแน่เดทเขามีในส่วนของเนรเทศนะครับผมตอนนี้เราจะ warp สุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะครับ เขาไม่มีเอฟเฟกต์ป้องกันเขามีป้องกันอันตรายจากตรงนี้นะ 65% นะครับเรามีป้องกันอันตราย 60% นะ โอเคให้เขาเปิดก่อนครับผมอ๋อจะบอกว่าความสามารถเจ้าตัวไอ้วิญญาณน้ำอะครับผมกรณีที่ฝั่งตรงข้ามอะครับมีความสามารถพื้นที่เหมือนกับเราอะครับก็คือมันจะลบสิ่งติดตั้งก็คือพวกไอ้วิญญาณน้ำพวกนี้ก็จะถูกลบไปด้วยนะครับอย่างกรณีเดททอยอย่างเงี้ยมันมีความสามารถลบสิ่งติดตั้งแล้ว ก็คือวิญญาณน้ำต่อให้เราจะสร้างวิญญาณน้ำไปก็จริงครับแต่ถ้าเจ้าตัวเอฟเฟกต์เส้นทางไปไฟออกเนี่ยมันก็จะลบไอเอฟเฟกต์ เจ้าตัววิญญาณน้ำออกด้วยนะครับผมอันนี้ก็
ตกพื้นที่พิเศษ
เป็นจุดสำคัญ Easter egg อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ คนที่จะปิดเนี่ยควรรู้นะครับผม โอเคเขาเลือกจะเด้งกลับเมืองตัวเองครับ ผมขออนุญาตเป็นอันนี้แล้วกันข้อเสียหลักๆของเจ้าตัว พระอภัยมณีเนี่ยคือ ไม่มีในส่วนของการขโมย marble นั่นเองนะครับผมทำให้ตัวพี่แกเนี่ยค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเวลาเจอพวกตัว ขโมย marble เยอะๆนะครับผมขออนุญาตทอย2หลังไปครับ
ฉันแล้ว
สวย
2
ไม่ครับ ไม่ warp ครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห ทอย5ไปได้ปะ สวย แปนไม่ออกครับ 95% เลยนะไม่ออกเนี่ยอันนี้ค่อนข้างที่จะแย่ครับผม ขอแปนออกอันนี้แปนน่าจะออกไหมออกหน่อยเถอะ95% ครับวิญญาณน้ำออกครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ขออนุญาตสร้างไว้ตรงนี้ครับ โอ้โหมันได้ warp ไปยังพื้นที่ที่ต้องการว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ค่อนข้างจะยากครับผม โอเคเส้นทางไปไฟไม่ออกแล้วก็ บวกกับเฮ้ยเรามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย
ดวง
น่าจะเลือกกลับมายังพื้นที่อย่างนั้นเหรอ ว่าจังใส แม่ดีนะที่เราใส่ในส่วนของป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมาด้วยนะ โอ้เลือกที่จะท่องเที่ยวอ่ะยังไงต่อ
ดวง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลือกย้ายหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษ แล้วก็ได้ติดตั้งสปริงอ่ะฮะ ว่าจังใส warp ไปใสโอเคเขา
ตกพื้นที่พิเศษ
warp ไปตรงนั้นครับ แหมค่อนข้างที่จะยากเขารู้แก้วนะเขารู้แก้วเรานะ เพราะว่าเราไม่มีการขโมย marble นะเขารู้แก้วเรานะอันนี้เขาเป็น ว่ะเขาเป็น
ฉันแล้ว
ขออนุญาตทอย12หลังดีไหม12หน้าแล้วกัน เผื่อได้ไอตัว warp นะครับ warp ไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะ
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลัง
โอ้โหได้ ทอย 2ไป สวย
2
ไม่ warp ไม่ warp
ตกพื้นที่พิเศษ
โลโดนไปก่อน ค่อนข้างที่จะยากเลยตอนนี้ แปนออกหน่อยพ่อ สวยแปนออกครับแล้วก็สร้างวิญญาณน้ำไว้ตรงนี้ครับ
ฉันแล้ว
ขี้ไปครับอ่ะวัดไปเลยเราวัดไปเลย
9
ถอย5ออก9สภาพมากนั่นแหละครับโดนไปเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกครับแล้วก็มาพื้นที่ไหม
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
มาโดนครับโดนครับขังออกไหม เคกัน warp ออกครับแล้วขังหูแต่ขังไม่ออกเสียดาย
ยอด
61M ครับโดนไป แล้วก็มาสร้างไว้ตรงนี้ครับ เชิญไปอีกรอบครับโดนครับโดนมาดิขังไว้ดิแล้ว fix 75ไปอีกเอาดิ ตัดนางฟ้าไปครับ
ยอด
โดนโดน โดนแบบนี้แกโดน มาตรงนี้ มาตรงนี้แล้วก็โล่โดนอีกนิดนึง
พื้นที่พิเศษ
โดนโดนยังไงก็โดน ยังไงก็โดนโดน วิญญาณน้ำอ่ะกูสร้างดักหลังไว้ด้วย จะ warp อะไรเพื่อนจะ warp อะไร โดน โดนช็อตนี้โดน ยังไงไม่รอดแล้วบอกเลยว่าไม่รอดแล้ว
2
บอกเลยว่าไม่รอดแล้ว โอ้โหมันยังรอด โอ้โห มันยังรอด
6
มึงนี่ดวงดีนะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหมันจบแล้วพ่อหนุ่ม ขออนุญาตทอย12โอ้โหทอย12ออก10ไม่ใช่ปัญหาครับมานี่มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนมา โอ้โหเชิญไม่ติดโอ้โหว่าจะมาคุยกันซะหน่อย แย่แล้ว
Double
แย่แล้ว อ้าว คดีพลิก
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
คดีพลิก เห็นไหมครับผมบอกเลยว่าไอตัวเส้นทางเปลวไฟครับมันจะถูกเดินผ่านเลยนะ
Double
ปกติมันต้องติดนะอันนี้มันเดินผ่านเลยเห็นไหมครับ
2 เสี่ยงดวง
มาเดินผ่านได้เลยนะ โอ้โหแย่แล้วครับแบบนี้ค่อนข้างที่จะแย่โดนแล้วหนึ่ง
ใช้การป้องกันนะ
10M เบาๆ 10M เบาๆ ปกติมันต้องเดินผ่านแล้วมันต้องชนครับแต่วันนี้มันเป็นการเดินผ่านไปได้เลยครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
ว่ายังไงว่ายังไง ยังไงสร้างเส้นทางเปลวไฟครับ เงินเรายังมีพอนะ โหแต่ว่า 60% ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่เอ้า
ใช้การ์ดป้องกันนะใช้การ์ดป้องกัน
มีการ์ดนางฟ้าว่ะขอโทษทีนะ แล้วไงจ่าย
เจ๋งตาฉันแล้ว
โอเคเบิ้ลสอง โอ้โหพูดเหมือนสั่งได้
ตาฉันแล้ว
คือคนมันมีดวงอะนะ คือคนมันมีดวงอะนะ
double 12
โดน มานี่มา มานี่มา เชิญไป
ตาฉันแล้ว
ถอยไม่ได้เราถอยขี้เราต้องถอยขี้
7
มาโดน
เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
โดน โดน เชิญไปโอ้โหมันยังรอด โอ้โหดวงมึงแข็งจังวะ ยังไงดีเพื่อนวาร์ปไม่ได้อะไรไม่ได้
Double 12
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมครับมันทอยผ่านได้ครับผม
ดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
มันคล้ายๆความสามารถของแมงกะพรุนนะแต่ว่ามันจะทอยผ่านได้ครับ วิญญาณแห่งน้ำนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เนี่ยเมื่อตัวละครทุกตัวรวมทั้งฉัน ผ่านวิญญาณน้ำแต่อันนี้ก็คือแบบแม่งเดินผ่านแบบ ไม่โดนดัก นะ
Double 2
ยังไงดี โอ้ยหัวใจเต้นแรงดีนะมีบอดี้การ์ด
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห จีที่ดี จี้ที่ดีกับพี่แกมาก ยังไงครับ โอ้เขาผมว่าเขาที่เขาวางไว้ตรงนั้นผมคิดอะไรออกแล้วเขาจะทำยังไง แต่เขาวาร์ปไม่ได้นะตอนนี้ ติดโล่ได้ไงประเด็น
5
เอาไม่ใช่เหมือนที่เราคิดไว้นี่หว่า มาเดี๋ยวเราทอยเบิ้ลสองอีกสักรอบครับ ยังไงดี
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปก่อน สวย
Double 2
นี่โดน โอ้ยเขากันจากโล่
ดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
เอาเชือกกดผิด แล้วไงแล้วไงโดนไปดินางฟ้าแตกไหม
เจ๋งอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่นางฟ้า เบิ้ลสองหลังไปก่อน
Double 2
สวย นั่นแหละ สวยงามวิญญาณน้ำมามะ
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
ขี้ไปครับ เผื่อสาบออก มาโดนไปดิ โดนไปดิโดนเตะ
ดวง
โดนเตะไม่พอ วิญญาณแห่งน้ำ มาตรงนี้แล้วกัน ขออนุญาตไม่เชิญแล้วกันนะ
ยอด
เพราะมันก็จบแล้วอะครับทุกคนเป็นไงเดทก็เดทเธอ
สุดยอดนักลงทุน
จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมที่2ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวพระอภัยมณีนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า ตัวละครเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วนพอสมควรเลยนะ กับการที่มีความสามารถเรียกนะครับ แล้วก็มีความสามารถค่าผ่านทางที่แพงขึ้น แล้วก็ยังมีในส่วนของการป่วน ด้วย debuff ต่างๆนะไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอกนะครับหรือว่าการสาปอะไรพวกนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโกงเลยนะโดยจี้แนะนำเนี่ยจี้แนะนำที่ควรมีจริงๆนะครับผมแนะนำเป็นจี้นี่เลยเกาะลอยฟ้า Super Dimension ครับในการประหยัดสล็อตจี้อะไรหลายๆอย่างเลยนะครับผมแล้วก็บวกกับไอจี้ตัวนี้ครับบอดี้การ์ดโลไวกิ้งนี่ถ้าใครมีนี่บอกเลยว่าได้คุ้มหลายๆต่อเลยนะครับเนื่องจาก พี่แกเนี่ยไม่มีในส่วนของการชาร์จโล่แล้วก็ไม่มีในส่วนการทอยหน้าหลังด้วยนะครับผมถ้าหยิบจี้นี้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับได้ทั้งส่วนของการชาร์จโล่แล้วก็การป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแล้วก็ยังมีในส่วนของการโจมตีของการผลักแบบสูงนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับผมพี่ดาสวอน59นะครับที่ให้ ID เรามายืมรีวิวในครั้งนี้นะครับผมขอขอบคุณมากเลยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยที่ ปิดเจ้าตัวละครพระอภัยมณีมานะครับผมปิดไปกี่เพชรนะครับผมแล้วก็หมดงบไปกี่บาทนะครับผมในการ <laughs> สุ่มคอไอหา costume หรือว่าแบบ แบบ สุ่มการ์ดแพ็กอะไรประมาณนั้นนะที่ต้องเติมครับผมหมดกันไปกี่บาทนะครับแล้วก็จี้นะ ใช้อะไรเซตอะไรกันบ้างนะครับผมสามารถแนะนำกันได้เลยนะครับผมก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมอีกไม่กี่ sub แล้วก็จะถึง 1,000 แล้วนะครับผมช่วยกันกด sub ด้วยนะครับผมจะขอขอบคุณมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ